สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปจาก Cydia ที่จะทำให้การใช้งาน Multitasking ใน iPhone ใช้ได้ง่ายขึ้นคล้ายๆใน iPad ที่สามารถใช้นิ้วในการเปลี่ยนแอปที่เปิดไว้ หรือใช้การปัดหน้าจอเพื่อออกจากแอป ลองมาดูกันนะครับว่ามันน่าใช้แค่ไหน ความสามารถแรกของมันคือปกตินะครับ เวลาเราจะสวิตช์ระหว่างแอป เราจะต้องกดปุ่ม Home 2 ครั้ง จากนั้นก็เลือกแอปที่ต้องการ ใช่ไหมครับ แต่สำหรับใครที่ jailbreak แล้วลง Zephyr ไว้ สามารถที่จะปาดหน้าจอจากล่างขึ้นบน จากนั้น iPhone จะโชว์แอปที่เปิดไว้ ด้วยวิธีนี้จะทำให้เราไม่ต้องกดปุ่ม Home ทุกครั้งที่ต้องการสวิตช์แอปนะครับ ความสามารถที่ 2 นะครับ ถ้าต้องการออกจากแอป ให้ปาดหน้าจอจากล่างขึ้นบน ด้วยวิธีนี้จะเป็นการออกจากแอป ความสามารถที่ 3 นะครับ คือการเปลี่ยนแอปโดยที่ไม่ต้องออกจากแอป วิธีการคือให้ปัดหน้าจอจากซ้ายไปขวา อย่างที่เห็นนะครับครับและนี่ก็คือฟีเจอร์หลักๆของ Zephyr ที่มี ใครที่ jailbreak iPhone ไว้แต่ยังไม่เคยลง แต่ยังไม่ได้ลงก็ลองโหลดมาลองใช้กันนะครับ